ผียายสปีดเป็นตำนานผีพื้นบ้านที่เล่าขานกันในพื้นที่หาดใหญ่และใกล้เคียง โดยชื่อสปีดไม่ใช่ชื่อจริงของยาย แต่เป็นชื่อที่คนรุ่นหลังเรียกกันจากลักษณะของความเร็วในการปรากฏตัว หรือการไล่ตามเหยื่อ ตำนานเล่าว่า ยายสปีดเคยเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในกระท่อมใกล้วัดโคกเน่า ในอดีตเธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแม่มดหรือผู้ใช้ไสยศาสตร์ บางเวอร์ชั่นเล่าว่า เธอถูกชาวบ้านรุมทำร้ายจนเสียชีวิต วิญญาณของยายจึงสิงอยู่ในบริเวณป่ารอบวัดโคกเน่า และออกอาละวาดในตอนกลางคืน ลักษณะความน่ากลัวของผียายสปีด วิ่งเร็วผิดมนุษย์ บางคนเล่าว่าเห็นยายเดินหลังค่อมอยู่ไกลๆ แต่แป๊บเดียวก็มาปรากฏตรงหน้า ในชุดผ้าถุงเก่าๆ หน้าเหี่ยว ผมขาวยุ่ง แต่ตาแดงก่ำหรือไม่มีตา เสียงหัวเราะหรือเสียงกระซิบเบาๆ ลอยตามลมมาในเวลากลางคืน หากใครเรียกชื่อสปีดตอนกลางคืน อาจได้ยินเสียงฝีเท้าไล่ตามมา วัดโคกเน่า พิกัดสยอง วัดโคกเน่าเป็นวัดเก่าแก่ในเขต หาดใหญ่จังหวัดสงขลา อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเงียบสงบ ล้อมรอบด้วยต้นไม้และป่าละเมาะ เคยมีข่าวลือว่ามีคนเห็นยายแก่เดินผ่านกุฏิแล้วหายไปกับอากาศ ชาวบ้านบางคนไม่กล้าเดินผ่านวัดตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงเที่ยงคืนถึงตี 3ความเชื่อของคนท้องถิ่น ผียายสปีดจะไม่ทำร้ายคนที่ไม่ได้ลบหลู่ ถ้าเห็นยายสปีดเดินสวนมา ต้องหลบตาและอย่าทัก หากได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตามหลังแต่ไม่มีใคร ห้ามหันกลับไปเด็ดขาด